ตีเนี่ยมันมีอะไรบ้างชิงจับกับมงใครรู้ไหม เอารู้ยกมือขึ้นเอากลับเป็นยังไงชิงไหมครับก็จะเราจะถามเขา
อืม
ถ้าเขาไม่รู้ก็จะบอกเขาว่าอุปกรณ์ของกองกองของของยาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างกลับตียังไงมงตียังไงฉาบตียังไงชิงตียังไงเนี่ย ฉาบใหญ่กับเนี่ยก็ชิงเนี่ยมันจะตีพร้อมกัน
อืม
มีมีตีไม่พร้อมอยู่อยู่ฉาบขัดนะจะตี แช่วับแช่วับแช่วับ
อืม
นอกนั้นตีเหมือนกันหมดมงงงฉาบใหญ่ก็จัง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 
อืม
มันต้องให้สัมผัสกันทำไมสัมผัสมันก็มันก็เตะกัน เออ
อืม
ต้องบ่อยเขาตีให้เขาตีกอง ให้ดู แล้วก็มาตีโมงซ้อมโมงก่อนชิงฉับตีพร้อมนะ
แสดงว่าลุงเป็นคนคุมวงทั้งหมดเลย
คุมหมดเลย โบราณเขามีสิบสองเพลง
อ๋อ
บอมหนึ่ง สองบอมสามบอมสี่บอมมีเซิงมีเขนมีไม้ย่อง นะ
อืมค่ะ
อ่า นี่บอมเดียวนะเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมเอาสองบอม นี่สองบอมแต่นี่พื้นของมันนะสองบอมสามบอมก็
อืม
สามบอมพื้นของมัน
อืมค่ะ
สี่บอมก็ สี่บอมไม่นับไม่เปล่า
อ๋อสี่บอมค่ะนับอยู่ค่ะ
เออ เอาตะแขนเลย
มีมีถึงกี่บอมคะ
สี่บอมนี่แล้วทีนี้ก็เป็นเป็นเป็นเขน
อ๋อ เอาเขนอ๋อจากบอม
เอาเขนก็ บอมตึง
อ๋อเป็นเขน
เขน คนลำก็ยักไปทีนี้คนลำโอ้โหลำสวย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ามาย่อง
มาย่อง
เต้นออกสามขา
ค่ะ
สามทีซ้ายสามขวาสามร้องด้วย
ค่ะ
ฮีรอบเลยโอ้โห
อ๋อ แล้วที่เขาไปเวลาเขาตีตีแบบที่เขาตีกันทั่วไปอ่ะตีกลองยาวแห่นาคอะไรอย่างเงี้ย
นึกคนนี้แหละถ้าแห่มากส่วนใหญ่เขาจะมีอ่าสองบอมสามบอม
อ่า อืม
มันจะมัน สองบอมก็ คนขัด คนตีก็ ตีพื้นไป คนขัดก็จะขัดหลายเสียง
คนขัด
ขัดคนเดียวนี่เขาเรียกว่าขัดกอง
อ๋อ
คนเดียว
ค่ะ
เอาเราเหนื่อยเราก็ยักหน้าให้พวกขัดบ้างคนขัดเนี่ยมันเหนื่อยเพราะเราต้องใช้ข้อต้องตีไว
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปขัดหมดมันมั่ว
อืม
จังหวะไม่ชัด
ค่ะ
แล้วตีกลองนะส่วนใหญ่แล้วไม่เหมือนของลุงหรอก
อ่า
ของลุงไม่ได้คุยนะไปตีที่ไหนเขาชมเชยว่า
มันยึดไปแล้วที่นึงนะ
อักขระชัดเจนตีกลองเพราะเอามีมีคนมาอยากเป็นกลองนะก็มาหัดสิ
อืม ค่ะ
มาขึ้นครูแล้วหัด
ค่ะ
บางทีมีห้าคนหกคนสิบคนก็มาหัด
ค่ะ
แต่กลองไม่พอก็ผัดกัน ตีบ่อมเดียวก่อน
อืม
พึ่งบ่อมบ่อมพึ่งบ่อมบ่อมพึ่งบ่อมอย่างเงี้ยให้เขาตีให้ได้พร้อม แล้วก็เพลงที่สอง ตีเพลงให้ได้ที่มามาเปลี่ยน ตีแล้วต้องเปลี่ยนได้ด้วยนะ
อืม
เวลาเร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 าจะเปลี่ยนเพลงอะนะต้องเปลี่ยนได้นะ
ค่ะ
สมมติว่าสมมติว่า อ่าบอมบอมเอ่อสองบอมมันนะ จะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเพลงนะ
อืม
อ่า
อืม
เปลี่ยนไปตามบอม
อืม
จะเปลี่ยนอย่างนั้นนะ นี่ เปลี่ยนไปอย่างนี้อ๋อทีนี้จะลงนะ
จ้ะ อืม
เปลี่ยนมาเป็นตามผมนะ เอาห้าให้ เอาห้าให้ เอาห้าห้าให้ ถ้าเด็กถ้าเด็กนะเราก็จะแบบกรมศิลป์มาไกลๆถ้าเด็กเราก็จะบอกว่าอ้าวเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเพลงนะที่มาตีสองบอม
อืม
ป้าหนีไปป้าในพวกรู้ จะเปลี่ยนแล้ว
อืม
ง่ายๆอ่าที่จะเปลี่ยนเพลงไป ที่จะลง ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
กรมศิลป์ก็มาลงอย่างนี้กัน
ค่ะ
ไอ้ที่เราเล่นเล่นเล่นไปลูกเล่นของเรามีปะเลือดถ่อมเดินเนี่ยนะนี่นี่นี่กรมศิลป์ก็มาลงมันแล้วนะที่ที่ลงลงลงจะตีฟังนะ นี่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 ลูกเล่นนะ
อืม
ที่กรมศิลป์ที่ลงมาลงกี่นะ เหมือนไหมปึ้งปึ้งเนี่ย
อืม
พอเด็กเป็นแล้วทีนี้เล่นเล่นมือได้
อืม
ขั้นแรกไปตีอย่างนี้โอ้ยงงตายเลยเด็กทำได้แล้วทำไม่ได้แล้ว
อืม
เราต้องเอาเอาเอากรมศิลป์มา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 สอนแล้วก็มี พื้นบ้านมาสอน
ค่ะ
ถ้าเขาได้เพลงได้แล้วแล้วโอ้ยตีกลองยาวตัวต้องอ่อนต้องโยกตัวเล่นตัวอะไรเงี้ยตีกลองก็ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ย